ชีวิตคน เกิดมาแล้วไม่ได้พิจารณา ความแก่ความเจ็บความตาย วงจรของชีวิตนั่นเอง จริงๆมหาวิทยาลัยน่าจะบรรจุเป็นหลักสูตร ภาคบังคับ ให้เรียนรู้ วงจรของชีวิต เกิดขึ้นมาแล้ว ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย อันนี้พูดโดยส่วนใหญ่ ถ้าพูดแยกย่อยลงไปในสังคมโลก เกิดขึ้นมาแล้ว พ่อแม่ก็สอนทุกอย่าง แล้วก็เข้าโรงเรียนสอน การศึกษาก็มีภาคบังคับ ให้ต้องไปเรียน เรียนเพื่อให้มีความรู้ เพื่อจะนำมาประกอบอาชีพ เพื่อจะมาสื่อสาร สัมพันธ์ในสังคม พอทำงานแล้ว ก็คิดว่าต้องมีครอบครัว มีการสืบพันธุ์ ตระกูล วงวานตระกูลทั้งหลาย แล้วก็ต้องมีการสร้างครอบครัว สร้างครอบครัวให้มีความมั่นคง สร้างครอบครัวให้มีทรัพย์ มียศถาบรรดาศักดิ์ มีความสุขสบาย มุ่งแต่หาเงิน หรือมุ่งแต่แก้ปัญหา ที่มีความผิดพลาดหรือมีปัญหาในการดำเนินชีวิตในเรื่องของรายได้ ในเรื่องของปัจจัยสี่ ปัญหาเกิดขึ้น ก็เพราะคนไม่รู้จักที่จะสันโดษที่จะรู้จักการใช้ให้พอเหมาะพอดี หามาได้เท่านี้ก็ใช้มากกว่า หาได้มากกว่าก็ใช้มากกว่าอีก ก็เลยเป็นหนี้เป็นสิน ก็ต้องไปแก้ปัญหา หรือตัดสินใจดำเนินชีวิตมีครอบมีครัวขึ้นมา ก็มีรายจ่ายเพิ่มขึ้นมาก รายรับไม่พอรายจ่ายก็ต้องดิ้นรนแสวงหา เหมือน โยมที่ไปอยู่ออสเตรเลียหลายคน ก็พุ่งไปเพื่อจะหารายได้ หาทางรอดของชีวิตนั่นเอง เสร็จแล้วความแก่ความเจ็บก็ตามมา ตามมาแล้วได้อะไร ก็ต้อง ดิ้นรน เพื่อจะรักษา ชีวิตตนเอง เมื่อความแก่ตามมาทุกอย่าง ที่ดิ้นรนหาความสามารถที่จะทำก็ลดลง เพราะความแก่เป็นเหตุ ถ้าใครรู้จักดำรงชีวิตรู้จักเก็บออม บั้นปลายที่เกษียณจากงานก็ยังมีเงิน มีทรัพย์ที่จะพอเลี้ยงชีวิตตัวเองได้ ถ้าใครไม่รู้จักเก็บบั้นปลายชีวิต ก็มีปัญหา จนไปสู่เชิงตะกอนคือความตาย ตายแล้วทรัพย์สมบัติ ที่มีทั้งหมด หามาก็ทิ้งไว้ ในโลกนี้ให้คนข้างหลังไป ตัวเองเอาไปไม่ได้ แม้แต่กระดูกแม้แต่ร่างกายนี้ก็ยังทิ้งไว้บนแผ่นดินหมด เอาไปไม่ได้สักอย่าง หรือถ้ามีหนี้มีสิน ก็ทิ้งไว้อยู่ในแผ่นดินนี้หมดเอาไปได้ เอาไปไม่ได้สักอย่างเหมือนกันหมด แต่จิตใจนั้น ถ้าไม่ได้รับการอบรม ไม่ได้รับการศึกษาวิเคราะห์วิจัย ให้รู้ความจริงในเรื่องของกายของใจตนเองของรูปนามขันธ์ห้า จิตใจนั้นก็จะไปตาม ความคิดความเห็น ไปตามสัญญาอารมณ์ทั้งหลาย ที่เรียนรู้มาในอดีตจนมาถึงลมดับ ถ้าจิตนั้นเศร้าหมองก็ไปสู่ทุคติ ถ้าจิตนั้นผ่องใสเบิกบานไม่เศร้าหมองก็ไปสู่สุคติ มีอยู่แค่นี้ ส่วนทรัพย์สมบัติภายนอกเอาไปไม่ได้ แม้แต่ร่างกายก็ทิ้งลงสู่แผ่นดินหมด แล้วชีวิตนั้นดำเนินไปเพื่ออะไร ตั้งแต่เกิดขึ้นมา จนสู่ ความตาย ดำเนินชีวิตไปเพื่ออะไร คนที่ไม่ได้พินิจพิจารณา วงจรของชีวิต ก็จะไปติดอยู่ในช่วงระหว่างกลาง ติดต้องมีเงินทองให้มากต้องมีชื่อเสียงให้มาก ต้องมี ความมั่นคงในชีวิตความสุขสบายในชีวิตความสนุกสนานในชีวิต สุดท้าย สิ่งเหล่านี้เอาไปได้ไหม เมื่อลมดับ ก็เลยมุ่งหา หรือบางคนก็มุ่งแก้ปัญหาของการดำรงชีวิตที่มีปัญหา มุ่งหาอยู่อย่างนั้นทำอยู่อย่างนั้น จนกว่าลมจะดับ ก็เลยไม่ได้อะไร ไปเลย สิ่งที่หาทั้งหมดก็ดับสูญหมดสิ่งที่มุ่งทั้งหมดก็ดับสูญหมด สิ่งที่ทำทั้งหมดก็ดับสูญหมดเมื่อลมดับ แต่สิ่งที่จะติด จิตดวงนั้นไปคือบุญและบาป คือความฉลาดหรือความโง่ที่อบรมไว้ในจิตนั่นเอง อบรมความโง่ก็มีอบรมความฉลาดก็มี เหตุนั้นพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นในโลกพระพุทธเจ้าตรัสรู้จึงเป็นบุญญาลาภ ของมวลมนุษยชาติ เพราะพระองค์ได้เห็นถึงภพภูมิต่างๆตั้งแต่พระองค์ได้ญาณในเบื้องต้น คือบุพเพนิวาสานุสติญาณ พระองค์ได้เห็นชีวิตนี้ตายเกิดตายเกิดตายเกิด เป็นอสงไขย ไม่มีที่จบที่สิ้น เกิดขึ้นแล้วก็ต้องแก่เจ็บตายเกิดขึ้นแล้วต้องแก่เจ็บตายไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน จึงปลง จึงวางในชีวิตนี้ เข้าสู่ญาณที่สอง คือจูตูปาตญาณพระองค์ได้เล็งทิพจักษุเห็นเหล่าสัตว์ทั้งหลาย เกิดขึ้นจากเหตุอะไร คือกรรมนั่นเอง สัตว์ทำกรรมอันนี้ไว้ดับไปแล้วไปเกิดเป็นอะไร สัตว์ที่เกิดเป็นอันนี้มาจากกรรมที่สร้างไว้คืออะไร พระองค์เห็นเหล่าสัตว์ทั้งหมดเวียนว่ายตายเกิด ไปตามวิถีแห่งกรรมที่สั่งสมไว้ที่ทำไว้ กรรมนั้นมาจากกายกรรมวจีกรรมกายกรรมวจีกรรมนั้นมาจากมโนกรรมคือความเห็นผิดหรือเห็นถูกนั่นเอง สัตว์ก็เวียนว่ายตายเกิดไปตามวิถีแห่งกรรมที่เป็นกุศลหรือเป็นอกุศลอยู่ หมุนเวียนอยู่อย่างนี้ เป็นเหตุเป็นปัจจัย พระองค์จึงรู้แน่ชัดในพระทัยของพระองค์ วงจรชีวิตของมนุษย์วงจรชีวิตของเหล่าสัตว์ ไปตามวิถีแห่งกรรมเมื่อเจอประสบพบในสิ่งใด ก็เรียนรู้ก็ทำไปตามสิ่งที่เรียนรู้ในสังคมในครอบครัวที่สอนกันมา แต่สิ่งที่สอนกันมานั้น มันเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดสำหรับชีวิตไหม ไม่มีใครรู้ว่า เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดสำหรับชีวิตไหม ก็ไม่มีใครรู้ เพราะไม่เคยศึกษาวงจรชีวิต ไปอยู่ในจุดใดของชีวิตคือวัยไหนก็ตาม ก็ดำเนินไปตามวัยนั้นอย่างเช่นวัยเด็กก็จะสนุกสนานเล่นตุ๊กตาเล่นอะไรไป พอวัยเรียนก็ไปเรียนหนังสือก็สนุกสนานกับเพื่อนฝูงไป ในวัยรุ่นก็เช่นกัน พอวัยผู้ใหญ่มาก็ต้องหากินหาอาชีพเลี้ยงอาชีพไป อะไรที่คิดว่าดีมีเงินทองมีชื่อเสียงดีก็กวนเข้ามาหาเข้ามา หาถูกสุจริต ก็โอเคบางครั้งไม่มีก็หาแบบทุจริต ก็เลยใช้กรรมไปตามที่ หานั่นเอง นี่จูตูปาตญาณท่านเห็น วงจรของชีวิต หมุนไปอยู่อย่างนี้สร้างไปอยู่อย่างนี้ จนสุดท้าย ทรัพย์ที่หามาได้ บางครั้งหาด้วยทุจริต บั้นปลายมันก็เอาคืนหมด เจ็บป่วยหรือเกิดวิบัติ เกิดขึ้นทรัพย์สมบัติที่หามาก็ถูกมันเอาคืนหมดนะ จิตใจนั้นก็กระทบกระเทือนเวลาหาได้เวลาได้ก็ดีใจ เวลาวิบัติเสียไปก็เสียใจ จิตนั้นจึงถูกครอบงำหมุนไปตามวัตถุธรรมความคิดความเชื่อในสังคมนั้นตลอด ไม่เป็นอิสระ ไม่รู้แจ้งในตนเอง นี่ จึงก่อเกิดเป็นภพเป็นชาติเป็นภพเป็นชาติอยู่ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วได้อะไรไป พระองค์เห็นตรงนี้สัตว์เกิดขึ้นแล้วไปเกิด เพราะเหตุอะไรคือกรรมอะไรที่สร้างมา พระองค์เห็นวิถีแห่งกรรมของสัตว์โลก จึงเกิดความเบื่อหน่ายในวงจรชีวิต ทำไปแล้วมันได้อะไร ได้แต่ความหลอกลวง ได้แต่ความภาคภูมิใจ ในสิ่งที่มันหลอกลวง แต่แก่นแท้ของชีวิต ไม่ได้เลย ดับสูญหมด จิตดวงนั้นไม่ได้ศึกษาไม่ได้วิเคราะห์วิจัยในกายใจรูปนามขันธ์ห้า จึงไม่ได้ประโยชน์
จึงไปตามกุศลอกุศลที่โลกพาทำทั้งหมด จึงน่าสลดสังเวช ภพภูมิใดสังคมใด ประเทศใด ถ้าพาดำเนินในทานศีลภาวนาก็ยังเป็นประโยชน์อยู่ แต่สังคมใดไม่พาดำเนินก็ดำเนินไปตามความคิดความเห็นไม่มีหลัก มันจึงเกิดปัญหา อย่างเช่นอเมริกา มีการยิงกันฆ่ากันตายหมู่เยอะแยะปีหนึ่งหลายครั้ง เพราะสังคมไม่มีหลัก ไม่มีการพินิจพิจารณา ว่าชีวิตเกิดขึ้นมาแล้ว วงจรของชีวิตสุดท้ายมันได้อะไร ได้แต่ความคิดความเห็นที่ผิด ไปยิงคนตายยิงตัวตาย แล้วมันได้อะไร เมื่อจิตที่มันดับเศร้าหมองก็ไปสู่ทุคติ ก็ยังไม่จบอีกนะ เวียนว่ายตายเกิด แต่ชีวิต หลังที่รูปมันดับ ความตายนั่นเอง คนไม่เห็นนะ ก็เลยไม่กลัว นี่ถูกความคิดความเห็นที่หล่อเลี้ยงในสังคมโลก ปกปิดครอบงำตลอด ไม่ได้พิจารณาตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่เกิดจนตายอ่ะ วงจรชีวิตนี้มันได้อะไร แล้วเราจะดำเนินอะไร ถ้ามาพินิจพิจารณาอย่างนี้ ก็ย้อนมาอยู่ที่ปัจจุบัน ปัจจุบัน ที่เรามีชีวิตอยู่ ดำรงอยู่ เป็นปัจจุบันที่มีเหตุมีปัจจัยให้เราทำความดี ให้เราได้ศึกษา หาความจริงในเรื่องกายใจเรา เพราะสิ่งที่เราหาตามที่โลกพาทำ สุดท้ายมันไม่มีอะไรได้สักอย่าง ทำแล้วเหนื่อยเปล่า ทำแล้วสูญเปล่า ได้ก็ชั่วครั้งชั่วคราวประเดี๋ยวประดาว ถ้าเรารู้ความจริงอย่างนี้ ทำข้างนอกก็ทำ ทำเพื่อดำรงธาตุขันธ์อยู่ แต่ภายในก็ต้องหัดมาศึกษา มาวิจัยในกายใจรูปนามขันธ์ห้า อะไรเป็นแก่นแท้ ความจริง ในตนเองอ่ะ นี่ต้องหัดวิเคราะห์วิจัย จึงจะได้ประโยชน์
จากการมาพิจารณาวงจรของชีวิต ไม่นั้นก็ถือว่าประมาทนั่นเอง เหตุนั้น ท่านจึงให้มาพินิจพิจารณาความตาย ใครพิจารณาความตายจะไม่ประมาท แต่พิจารณาความตายยังไม่พอ ต้องพิจารณาตั้งแต่เกิด คือความเกิด พิจารณาระหว่างกลาง แห่งความเกิดไปสู่ความตาย ถ้าพิจารณาอย่างนี้ก็จะครบรอบวงจรของชีวิต ก็จะเข้าใจแล้วเราจะเอาอะไร ไปก็อย่างเก่า ตายเกิดก็อย่างเก่านี่แหละ กี่ภพกี่ชาติก็อย่างนี้แหละ แล้วมันได้อะไร มันน่าสลดสังเวช พระพุทธเจ้าเห็นตรงนี้ ท่านจึงเบื่อหน่าย ในวงจรแห่งชีวิตนั้น ท่านจึงตัดสินใจมั่นคง วิเคราะห์วิจัยย้อนกลับมาศึกษาตัวที่นำไปเกิด ตัวที่นำไปเกิด คือจิตนั้นประกอบด้วยวิชาหรืออวิชชานั่นเอง ท่านจึงมาอบรม ให้เกิดวิชา ความรู้แจ้ง ในความจริงในรูปนามขันธ์ห้าในใจนั้นนั่นเอง เมื่อท่านรู้แจ้งความจริงตรงนี้ ความหลง อวิชชาย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ วิชาย่อมเกิดขึ้น ท่านจึงไม่หลงติดยึดไปสู่โลกทั้งสาม ไม่หลงติดยึดไปในสิ่งที่โลกพาดำเนิน ท่านจึงตัดสินใจทิ้งหมด โลกทั้งสามไม่สามารถครอบงำพระทัยของพระพุทธเจ้าได้ จึงดับ เชื้อที่จะไปเกิดทั้งหมด อันนี้คือความ มาพินิจพิจารณา หาความจริง ถ้าเรารู้เช่นนี้ น่าสลดสังเวชมาก ทำไปก็เพื่ออะไร เพื่อความหลง หลงในแต่ละช่วงแต่ละเวลา แก่นสุดท้ายของชีวิตคืออะไร เมื่อลมดับแล้วได้อะไร นี่ เหตุนั้นวันนี้ ก็แนะนำให้ไปขบคิดไปพิจารณา สนใจตั้งแต่เกิดจนตายมันได้อะไร คนส่วนใหญ่ไม่ได้พิจารณา มีอาชีพมีการงานอะไรก็มุ่งแต่ทำอาชีพทำการงานนั้น มีการดำรงชีวิตอยู่ก็มุ่งหาปัจจัยสี่เพื่อความสุขสบายในชีวิต แต่ลืมพิจารณาไปว่าเมื่อลมดับ มันได้อะไร
สิ่งที่หาทั้งหมดมันได้จริงไหม มันแค่อาศัยในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น นี่น่าสลดสังเวช ก็ขอ แนะนำ พอเป็นเครื่องเตือนสติ อ้าวมา